ปวดอะไรนะ
Shoulder กับคอ
Shoulder กับคอ อุ้ย
And right here.
Lower back okay, let's go. วันนี้ลูกน้องเปื่อย <laughs> ซ่อมลูกน้องนะคะทุกคน ลูกน้องเมื่อวานนางนวดหลายคน 5-6 คนเปื่อย ต้องซ่อมพนักงานก่อน เดี๋ยวเราจะซ่อมนางปวดคอไหล่แล้วก็หลัง แต่เดี๋ยวจะวอร์มตรงเท้าก่อนนะ เอง วอร์มเท้านางนิดนึง ซันนี่เสื้อตัวไซส์อะไรเนี่ย ใส่เสื้อไซส์อะไรเนี่ย
L.
เออผอมลงใช่ไหมเรา
อือฮึ
เออ good.
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้น
Keep like that. ลูกค้าจะนี่แบบว่าอ้าว we take out the stone from your pocket like me นะขึ้นมาเลยนวดกดไปเลย โดนไหม
โดนค่ะ
หายใจลึกๆ โอ้ยป๊อกเลยแล้ว <laughs> ได้ยินป่ะแคกแล้ว ลงสักสองสามรอบ กดไปที่คอสักสองสามรอบดูนะดีไหม
อือฮึ
อย่างเงี้ยเนี่ยซันนี่ทำอย่างเงี้ยปวดขึ้นลง แต่แกนกลางก่อน in the middle first, right? เนี่ยเวลาถ้าตึงๆเนี่ยแล้วหนูก็มา on the side มันจะไม่ side เห็นไหมเห็นปอบไปใหญ่เลย แค่ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกมันก็เขาก็จะหลุดของเขาไปเองเนี่ยก็คือเห็นไหม นะนี่นะ You feel that?
Mhm.
Who has a migraine headache? แล้วทีเนี้ยเราก็เนี่ยมือพี่ก็ใส่ตรงนี้ไว้ใช่ปะอือฮึแล้วก็เปลี่ยนมาเนี้ยคือสามเส้น
Mhm.
three different line เนี่ยนะน้ำหนักเราก็เพิ่มเอาตามขนาดของลูกค้านะเห็นปะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องไปฆ่าไปแกงกัน Excel อ่ะ Push up. Good. Yes, yeah. Two more time. One more time. Relax นะ เดี๋ยวเพราะว่า chin up a little bit. Yeah, like ดัดข้างข้าง แต่บางทีเราไม่ใช่ลูกค้า แต่ว่าให้เห็นเวลา practice แล้วก็ไม่ต้องยังไม่ต้องยืนวาดมันอย่างเงี้ยเลยนะซันนี่เข่าก็ยังอยู่ตรงเนี้ยนี่เห็นปะนี่เราต้องทำอย่างนี้เนี่ย One, two, three. <laughs> กางเกงซันนี่มันลื่น <laughs> พี่ก็เลยไหลลงมา แล้วก็อันที่สองอาจจะไม่ชัดนะคะท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่ายูนิฟอร์มนางลื่นไปหน่อย จุดแรกอยู่ตรงกลางก้นเลย hip joint เลย The third one จุดที่สามเหนือหัวเข่า เนี่ยมันจะช่วยเราซันนี่ เพราะว่าพี่บางทีพี่เห็นซันนี่ใช้มือตรงนั้นเยอะไป มันจะเจ็บมือ ถ้าซันนี่ทำได้แบบนี้มันก็จะยืดก่อนถูกไหม
Uh-huh.
มันจะช่วย save your body แล้วก็หนึ่ง every position ใช้ประมาณ3ครั้งทุกทุกทุกจุดน่ะ ครั้งแรกมันจะเจ็บ ครั้งที่สองที่สามมันจะรู้สึกดีขึ้น เหยียบเลย แล้วก็ขึ้นเหยียบแต่เช้าเลย เห็นไหมรู้สึกไล่เบาแล้วใช่ไหมล่ะ
Yeah.
แต่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเรียกร้องเรียกหาซันนี่จำได้ไหม <laughs> เพราะว่ามันดีอยู่ได้นานอยู่นะ ขนาดตอนนั้นแบบ แค่เหยียบใช่ไหมล่ะ ขนาดไม่ลั่นยังโอเคอยู่ ไม่ได้ใช้บริการ ปกติพี่จะให้ซันนี่ทุก2 อาทิตย์ เดี๋ยวก่อนไม่แน่ ถ้าลองสอบคนใหม่ <laughs> อาจจะต้องใช้บริการ นี่วิธีการเหยียบ แล้วก็ พอหาจุดแล้วแล้วก็ผลักไป โถมน้ำหนักไปข้าง ตุ๊บๆ ทีละขาโยกไป เนี่ยขอบ bikini line ด้านในก็ผลักไป ด้านนี้ก็ผลักไป อย่าให้โดน กระดูกลูกค้าก็เป็นได้เนี่ย lower back นี่เราก็ใส่ไปได้ เนี่ยแก้มเท้าเราใช้ได้เลย อุ้งเท้าเราก็ค่อม สะโพกลูกค้าไว้ นี่จะใช้ด้านหน้าก็ผลักไป เนี่ย โยกไป ใช้ขาเดียวอย่างเรา ที่เราจะขึ้นสองเท้า ขึ้นลงสองสามครั้ง นี่ เน้นลงไปโยกถ่ายน้ำหนักเอียงไป แล้วก็ถอยกลับมา หัวนวดใหม่ทำอย่างนี้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 release แล้วก็ผ่อน แล้วก็เน้นไปอีก ยกขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เนี่ย เราก็หาจุดอย่างนี้ ทำได้ ถ้าทำได้ แต่ว่าใส่น้ำหนักนะ หายใจลึกๆตอนนี้ one two three ได้ เนี่ยเท้าอันหนึ่งเราสามารถนี่แหละ ถ้าเราจะ ยกไป ยกไป โดนกล้ามเนื้อใช่ไหมซันนี่
โดนกล้ามค่ะ
ฮะโดนใช่ไหม
อือฮะ
ไม่ มันไม่เจ็บ เพราะว่าเราไม่ได้โดนกระดูกใช่ไหมเราโดนแค่กล้ามเนื้อ See, in the same time when I put like on the shoulder, the other one I pushing out the hip, like we push, we push out so you don't hurt much. ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้าง เวลาเหยียบนี่เราใช้กับคนที่น้ำหนักเขาต้องการน้ำหนักเยอะหน่อย แล้วเป็นเยอะตรงไหล่แต่ถ้าคนตัวเล็กๆ ไม่จำเป็นเราก็ต้องไม่ต้องเหยียบเขา ก็ใช้เท้าเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชำนาญ เราอาจจะไป damage เขาก็ได้ อย่างซันนี่นี่ <laughs> โดนมือโดนเท้าได้ พี่อยากให้เห็นเนี่ย พี่ก็เลยไม่เอาผ้าคลุมก็เลยลื่น มือก็เหยียบได้สบาย แต่ว่าก็ระวังนะ ยิ่งดี <laughs> ดีกว่าใช้มือทำอีกนะซันนี่เนาะน่ะเห็นไหม Snap crackle pop popcorn นะ นี่เกี่ยวกับหลัง lower back พอนี่ upper นี่ที่ไหล่ซันนี่มันเจ็บเห็นปะมือหนึ่งเหยียบฝ่ามือไว้ อีกมือหนึ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจับอีลงไป พอแล้ว นี่ก็เหยียบหลัง เสร็จแล้วถ้าเหยียบหลัง About Thai massage, the best of the best massage นะคะ ฝึกฝนเรียนรู้ได้บุญด้วยนะ อย่างน้อยเราก็ไปนวดให้คนในครอบครัวหรือว่าใครก็ได้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเรามีวิชาช่วยคนเหล่านั้นได้ก็จะเป็นการดี คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม